มือลื้อมัน
ประสบการณ์ฝนตก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งไร่มันค่ะ สิได้กู้มันอีกแล้วค่ะ มัน7เดือนค่ะพี่น้อง กู้มันหนีน้ำ เพราะว่าบริเวณนี้เราปลูกตอนนี้เป็นที่ติดเขื่อนค่ะ น้ำขึ้นมาแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็ท่วมถึงแล้วค่ะ ปกติตรงนี้คือท่วมหมดเลยค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เลยมากู้ไว้ค่ะ มัน7เดือนเนาะ แปลงนี้ปลูกด้วยวิธีการควบคุมน้ำนำค่ะ ช่วงปีที่แล้วแล้งจัดเลยนะคะ ก็เลยต้องดูดน้ำจากเขื่อนนี้ขึ้นมาหดค่ะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบพี่น้อง กลบ1รอบก็พอเลย แต่ก็มีการฉีดฮอร์โมนค่ะ ฉีด2เทื่อมาเบิ่งค่ะว่าหัวสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ หัวก็โอเคอยู่พี่น้อง ต้นใดที่เขาสมบูรณ์นี่หัวเขาจะใหญ่ จะอ้วนค่ะ แต่ก็มีบางต้นที่แบบหัวน้อยหัวอิหยังอยู่เนาะ ก็สมบูรณ์คือคนนี่ล่ะเนาะ ผู้อ้วนผู้จ่อยค่ะ แปลงนี้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นดินทรายเท่าที่สังเกตเนาะ หัวใหญ่จะหลายอยู่ บ่ได้ให้กำลังใจเจ้าของเดะ แต่มันเป็นอีหลี แสดงว่าดินทรายนี่กับขี้ไก่นี่ถืกกันค่ะ ที่สั่งซื้อมาตอนนั้นนะคะ ยกรถนี่ ยกพ่วงนี่ ถูกกระสอบละ25บาท เป็นขี้ไก่แกบค่ะ เป็นขี้ไก่ใหม่ๆค่ะ บ่ได้ผ่านการหมักหมมปานใดเนาะ เท่าที่สังเกต แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ ใช้ได้อยู่ ถืกกันอยู่ค่ะ ใช้นอกจากสิใช้ขี้ไก่แกบแล้ว เราก็กลบมัน กลบรอบเดียวค่ะ ใช้ปุ๋ยสูตร 16-8-8 บวกกับ 00-60 ค่ะ แล้วก็แล้วเลย หลังจากนั้นก็มีการฉีดฮอร์โมน ฉีด2เทื่อค่ะพี่น้อง หัวก็เป็นแบบนี้ อันนี้มันห้วยบงขาวเด้อนี่เพิ่นเอิ้น อันนี้พวงเพชรค่ะ หัวเขาจะเป็นกลมๆ จุ่มๆกัน ตัดยากค่ะแบบนี้เนาะ ก็หัวดีอยู่ค่ะพี่น้อง นะคะ แล้วก็แปลงนี้เราต่อท่อค่ะ ดูดสายยางขึ้นมาเอาน้ำจากเขื่อนมาหดค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ช่วงที่มันกำลังจะเจริญเติบโตนี่เดือน2เดือนเนี่ย โอ้ มันแล้งพอดีค่ะ ก็มันสิเฮ็ดให้มันเราหยุดชะงักเนาะ ก็เลยต้องดูดน้ำจากเขื่อนมาหดค่ะ ก็โอเคอยู่ ใช้ได้อยู่ บางเทื่อเราก็พึ่งน้ำตามธรรมชาติ มันก็จะบ่ให้ผลผลิตที่ดีปานใด เพราะฉะนั้นถ้ามีน้ำ มีปุ๋ยกำจัดวัชพืชได้ ตรงนี้สิเฮ็ดให้มันเราหัวดีหัวใหญ่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ชาวไร่ชาวนาเราเกษตรกรเราค่ะ สู้ๆกันไปเนาะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมรับฟังเด้อ คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้เกษตรกรชาวไร่เราค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ